สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ มาอาบน้ำอยู่ปั๊มพีทีพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปหน้างานครับห่างจากหน้างานไม่ไม่ไม่ถึง อันนี้นะอุ้ยบิ๊กซีเปิดหรือยังอ่ะอยากไปเที่ยวบิ๊กซีจังเลย ไปบ่
นี่เนาะ
เอ้าอยู่ในเมืองเลยนี่ ห่างจากเมืองแค่สองกิโลเอง อันนี้ตัวอำเภอเมืองยโสธรนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองหน้างานครับ ผมผมอาบน้ำแล้วผมเห็นรถบัสกับรถอัน เอ่อ รถพยุทธ์บ่หลายคันอยู่เด้แล่นสวน
ใกล้ไอ้
ฮะยังก็
มันใกล้บ่จากนี่ไป
จากนี้ไปงาน นี่เด้งานอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวสิพาไปเมืองครับ ผมก็ฮอดอันนี้แล้วล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่บอกข่าวนะครับ เกี่ยวกับหน้างานนะครับ บ้านหัวคำนี่ครับสิเป็นป้ายดอก ลอดซุ้มประตูออกไปอีกบ่ถึงโลพี่น้องครับ อยู่ฝั่งนี้ละนี่ครับฝั่งฝั่งซ้ายของผม นี่ครับ หน้างาน มันสิเป็นป้ายใหญ่สิดอกเอ่อก่อนที่จะฮอดหน้างานนะครับ หน้างานก็สิอยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้รถ เอ่อ รถทีมงานเขาก็มาฮอดแล้วนะครับ อืมกำลังมา รีสอร์ทบ่ได้กินเงินข้อยดอกพี่น้อง เพราะว่าตั้งปณิธานไว้แล้วว่า เราต้องสู้นะฮะ พื้นที่จะเป็นอย่างไรก็ต้องต้องทำให้ได้นอนให้ได้ เพราะผู้อื่นเขาก็นอนได้ เรายังโชคดีมีรถไปนั่นมานี่ได้สะดวกสบายนะครับ วันนี้ก็คือสิได้นอนเที่ยงล่ะพี่น้องครับ พอสิถ่ายคลิปเอาคักๆอยู่ดอก ให้มันสมกับมันนอนยากนอนเย็น นี่ครับ อ่าพ่อค้าก็ลงมาแล้วครับ หลังจากที่พวกผมมาฮอดบ่มีหยังครับ
ใส่เข้ามางานลอยกระทงน้ำลอยกระทงอยู่ไสอ่ะ
เออ นั่นแหล้ว น้ำลอยกระทงอยู่ตรงไหน
เนี่ยขี่มันป่าอ้อยนี่แหละ
ป่าอ้อยบาดดาก เพราะว่าอั่นพ่อค้าแม่ขายเขาเจ้าลงไปวัดกันครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเราก็จะว่าพรุ่งนี้งานลอยกระทงกันให้หลานกระทงลอยใจ
มาถึงแล้วนะครับ รถบัส เออ
บอกกันใช่ดิ
พอกันใช้เราบ่อยู่แล้วไปแล้ว
เอาดิ
มาถ่ายคลิปแล้วไปแล้ว ไปบ้านพญายาวพญายาวสวนอยู่
อ๋อ
สิบห้าโลมันไกลโพด
ป้านานแม่มันต่อเลย
วางวางเปิดกระจก
จะได้
บ่มีหยังเนาะบ่มีหอเออ ดีใจ ดีใจนำอยู่ <laughs> ขนลุก
ขาคว้างเลยไอ้
เมื่อยเด้บ่มีหยังเลยว่าซั่นว่า
บ่มีหยังมานะเสียงเราไหมบ่มีหยังนะ
บ่มีหยัง นี่ครับ โอ้ยสะออนหลายพี่น้อง
ลมก็บ่มีต้นไม้ก็บ่มี
ไม่มีอะไรเลยบอกนะครับนาทีนี้ครับ อืม ผู้ใดมาขายของคือได้ขายอ่ะ อีหลีครับ เพราะทุกคนเลือกไม่ได้ที่จะ ทุกคนบ่มีรถไง ทุกคนมากับรถของวง แล้วกูม่นมาทำไม ขี้คร้านลงรถพี่น้องมันร้อน ขี่รถมาให้มึงซื่อๆนี่แหละบ่มีหยังดอก นี่เห็นบ่ถ่ายบรรยากาศแบบว่า เออ นั่น นี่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 ผู้จัดเสียงแดงลงไปถ่ายคลิปเพิ่นไป
เออ
เออ
บัตรจักบัตร
บ่รู้
งานอิหยังเขาสิบัด
บ่รู้
ปิดวิกแล้วมั้งต้องไปถ่ายก่อนมันมีผู้ชาย
สิมาถ่ายหยังยามนี้ เออ พ่อยุทธกำลังหาหม้อง อั่นก็สิตั้งนี่ล่ะลายตรง ออกผมบ่อยากออกไปมันร้อนพี่น้อง มันร้อนจริงนะครับ บ่รู้ว่าห้องน้ำห้องท่าจะเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็ที่นอน
เดี๋ยวแดนเซอร์ไปนอนตรงไหนถ้าเป็นแบบ
สำคัญเลย สำคัญมากๆ ตอนนี้คือทุกคนยังไม่ลงจากรถนะครับ แดนเซอร์บ่ทันได้ลงจากรถ
ไหนลอยกว่าชีวิตคุณเด้อ
แม่น ห้องน้ำก็บ่รู้อยู่ไสห้องน้ำ ร้อนร้อนพี่น้อง ขนลุก
เดี๋ยวรีวิวโฮมก่อน
เออ เอาเปิดเปิด หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพวกเราช่องเราเปิด Official นะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนไม่รู้ทุกคนเปิดตื่นขึ้นมากผมก็เห็นแต่ป่าเอออันนี้จะมา
อาสิถือให้
อันนี้เราจะมารีวิวร่มวันนั้นเราไปที่ราชีสวายเราไป เราไปสอยดาวได้เราได้ร่มทุกคนขอยางมากมีทุกคนมาโชคดีแท้มานแท้ได้โฮมเดี๋ยวเบิ่งเด้อ
อืม ฮึบโอ้ยเป็นตาเปียกดีเนาะ
ไปถามเนี่ยมันกันอย่างใดวะจิฮะมันคือเป็นจังซี่เบิ่งกันกันแดดกับกันเลยสบีแม่นี่แม่โอ้ย
ถ้าอยากหัวเนาะ เอ้า
โอ้ยมันน่ะก็เสียบเฮาว่าซั่นเนาะมานแท้ติสุดก็สุดเด็กหน่อยได้ใดนะ
เออ เพิ่นกำลังคุยกันว่า อั่น สิตั้งจั่งใดแบบใด พ่อยุทธกับผู้จัดนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องพาไปสถานที่
ลอยกระทง
ตอนนี้แดนเซอร์ยังไม่ลงจากรถนะทุกคนไม่รู้
เดี๋ยวหาหม้องลอยกระทงก่อน
เพิ่นว่าหนูถามว่าอันหนูถามเขาเจ้านอนในเต็นท์ใหญ่ไหม
<laughs> เออ
อุ้ยมื้ออื่นงานหยังเพิ่นอุ้ยมื้ออื่นงานกระทงเพิ่นว่า
เออ
เบิดกฐินละเด้เพิ่นว่างานลอยกระทงอันหยังก่อนนะเพิ่นว่า
เออ ลอยกระทงแล้วพี่น้องครับ
เอองานลอยกระทงเพิ่นว่า
บ่นี่แหม
มาฮอด
เอากระทงมาให้หน่อยเอาไว้ลอย
<laughs> ลอยกระทงหม้องใด
<laughs>
บ่มีน้ำจ้าหยดใช่ก็บ่มีเนาะ
ไอ้ทับทิมกับปิว อั่น ไปนอนรีสอร์ทแล้ว
เอาติ
ที่หลอกมาพ้อกันนี่ พ่อใหญ่กรรชัยคือสิมายามบ่ายพู้นล่ะ
ช่วงบ่ายบ่
เราก็สิอยู่นี่ล่ะ
ไอ้นนท์ก็นอนอยู่ปั๊มอยู่นี่แหละไม่ไสดอกหนูได้นอนประมาณอยู่สองชั่วโมงนี่ล่ะ
เออ ผมทันได้นอนอยู่
โอ้ยพี่น้องเห็นสถานที่แบบนี้คิดยากเลยแดนเซอร์แหมอันหมู่เราบ่ปานใดดอกเรายังนอนเทิงรถได้แหมแดนเซอร์เขานอน
แต่สิไปหาหม้องนอนอยู่พู้น นอนเทิงรถก็มันบ่มีร่มนี่ล่ะ รถก็หลิโตนรถเดะ
นั่นแหล้ว เราจะหาจอดทำใดมีคนให้จอดในรถ
พู้นพู้น แต่ว่าทางสิไปยากอยู่
แม่นบ่
เดี๋ยวเอาไอติมกินไอติมมีเงินบ่ บ่เป็นหยัง ดูดูดีดีดูดีดูดี หาเงินก่อนพี่น้อง สิไปซื้อไอศกรีม อยาก อยากกินไอศกรีม ไอศกรีม ไอศกรีม กดไลค์กดแชร์พี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจ
เออบ่บ่ อ้ายบ่ขอสถานที่หนูมีคำบรรยายให้ เอฟ ซี แล้วบรรยายกันเอาเอง
ก็สิหาพ้อพี่น้อง ข้อยถามร้านค้าแปดร้าน
หนูเห็นอ้ายไปงานผิดแม่นบ่อ้ายก็ศูนย์
ศูนย์แล้ว
ถึงว่ามัน
เทิงพิมพ์เทิงอั่น ถาม
มันจะไปเนี่ย
ซาวบาท กินผู้ละห้าบาทก็ได้ตั่ว คน คนสิรวยไปหน้าต้องกิน กินแบบถูกถูกเดะ
ทุกอย่างสิบบาทครับ
เออ เอาซั้น เอาสองอันสิบบาท
ครับผม
เอาขนมปัง
ครับผม
ป๊าด เพิ่นทุกอย่างสิบบาท แสดงว่ารถคันนี้ก็สิบบาทตั่วทุกอย่างเนาะ
มีโปรโมชันพร้อมเดะ
<laughs> ซื้อรถคันนี้
ถามเขาเจ้าว่างานหยังงานหยังเขาเจ้าว่างานลอยกระทงมาฮอดงานลอยกระทงหม้องใดนั่น
งานลอยกระทงครับ นี่ลอยพื้นเดะ
ไอ้หน้า
เออ นั่นแหล้ว
ไอ้หน้ากระเป๋าไอ้กระร้อย
<laughs> มันสิลอยจั่งใดวะ
อุ้ยปลาอ้อยลอยตัวหนึงเงินใหม่โลดนั่น
เออ เข้าท่าเดะเนาะ เอา พ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ไอ้นั่นกับว่าท่าน